วันพระเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันไหนบ้าง วันพระเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีทั้งหมด สี่ วัน วันอังคารที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น แปด ค่ำ เดือน เจ็ด ปีขาน วันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน เจ็ด ปีขาน วันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม แปด ค่ำ เดือน เจ็ด ปีขาน วันอังคารที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรม สิบสี่ ค่ำ เดือน เจ็ด ปีขาน นั่นก็คือวันพระเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีค่ะ